สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับ ไก่เกิดจากไข่ ส่วนพวกเราเกิดจากแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ ทำไมเหรอน้องเวิลด์
คือเวอร์สงสัยว่าทุกอย่างมีพ่อแม่ แล้วทำไมโลกไม่มีพ่อแม่บ้างล่ะครับ
งั้นพี่ว่าเราไปหาหนังสือเรื่องโลกกันเถอะนะน้องเวิลด์
ถ้างั้นก็ดีเลยครับพี่เอิร์ธ
สวัสดีเด็กๆทั้งสอง พวกเจ้าอยากรู้ว่าโลกเกิดมาได้ยังไงใช่ไหม
ครับ อยากรู้มากเลยครับ
เจ้าอยากรู้ว่าโลกเกิดมาได้ยังไงใช่ไหม งั้นฉันจะเล่าเรื่องโลกให้ฟัง เมื่อนานมาแล้วนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าโลกได้ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 4,600 ล้านปีที่แล้ว โดยเกิดจากกลุ่มแก๊สและฝุ่นผงในอวกาศ ที่มีการควบแน่นจนเป็นก้อน ผิวโลกในช่วงนั้นจะมีลักษณะเป็นของเหลว เมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณ 1,000 ล้านปี หลังจากกำเนิดโลก สิ่งมีชีวิตก็ถือกำเนิดขึ้นมา จนในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าความหลากหลายในธรรมชาติเกิดมากมายเพียงใด และโลกที่เราอยู่นี้มีชั้นบรรยากาศปกคลุมด้วยความสูงถึง 2,000 กิโลเมตร จึงใช้เป็นเกณฑ์การแบ่งชั้นบรรยากาศออกเป็น 4 ชั้นได้แก่ ก๊าซออกซิเจน 21% ก๊าซไนโตรเจน 78% และก๊าซเฉื่อย 0.97% ฝุ่นละออง และจุลินทรีย์ต่างๆ 0.3 และเด็กๆรู้ไหมว่าโลกเรามีอยู่กี่ชั้นบรรยากาศ
ผมรู้ครับ ชั้นบรรยากาศมี4ชั้นใช่ไหมครับ
แล้วมีอะไรบ้างล่ะ
ผมขอตอบครับ ชั้นที่ 1 โทรโพสเฟียร์ ชั้นที่ 2 สตราโตสเฟียร์ ชั้นที่ 3 มีโซสเฟียร์ และชั้นที่ 4 เทอร์โมสเฟียร์ครับ
ใช่แล้วจ้ะ เก่งมากเลยเด็กน้อย ทีนี้ฉันจะบอกให้รู้ว่าชั้นบรรยากาศทั้งหมดนี้เป็นชั้นที่เท่าไหร่แล้วกันบ้าง ชั้นแรกเลยนะจ๊ะ โทรโพสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศชั้นล่างสุดที่อยู่สูงจากผิวโลกขึ้นไป 10-12 กิโลเมตร เป็นชั้นที่มีความหนาแน่นมากที่สุด และใกล้ผิวโลกที่สุดในชั้นนี้ จะเกิดปรากฏการณ์ที่สำคัญต่างๆได้แก่ เมฆ ฝน หิมะ และพายุ ที่เด็กๆเคยเห็นกันนั่นแหละจ้ะ และเครื่องบินนะจ๊ะ จะบินอยู่ในชั้นนี้อีกด้วย ต่อมาชั้นที่2นะจ๊ะ ชั้นสตราโตสเฟียร์ ชั้นนี้มีระดับความสูงขึ้นไปจนถึง 50 กิโลเมตรจากพื้นโลกอุณหภูมิของชั้นบรรยากาศนี้จะเพิ่มสูงขึ้นเมื่อความสูงเพิ่มขึ้นที่ความสูงประมาณ 50 กิโลเมตรจากผิวโลก มีอุณหภูมิ 10-20 องศา เหตุผลก็คือมีการดูดกลืนรังสีอุลตราไวโอเลตและรังสีอัลฟาเรด อีกทั้งในชั้นนี้ยังเป็นระดับที่บอลลูนลอยอยู่ ต่อไปชั้นที่3นะจ๊ะ มีโซสเฟียร์ เป็นชั้นที่อยู่ตรงกลางของบรรยากาศทั้ง4ชั้น อยู่ต่อจากชั้นสตราโตสเฟียร์ และขึ้นไปอีก 40 กิโลเมตร เป็นชั้นที่มีโอโซนน้อยมาก อุณหภูมิจะลดลงตามลำดับ เมื่อเคลื่อนที่สูงขึ้นไป ในบรรยากาศชั้นนี้อุณหภูมิจะลดต่ำลง -100 องศา และในชั้นนี้ก็ยังมีฝนดาวตกอีกด้วยนะจ๊ะ และชั้นสุดท้ายเลยนะจ๊ะ เทอร์โทสเฟียร์ หรือไอโอโนสเฟียร์ คือชั้นที่อยู่ระหว่างความสูง 90-800 กิโลเมตร ในชั้นนี้ปฏิกิริยาทางเคมีของแสงทำให้ก๊าซต่างๆในชั้นนี้แตกตัวเป็นไอออน จึงอาจเรียกว่าไอโอโนสเฟียร์ และในชั้นนี้ก็จะมีแสงออร่า และยังเป็นวงโคจรกระสวยอากาศเป็นต้นนะจ๊ะ
พี่เอิร์ธเก่งจังเลย
แล้วเด็กๆรู้ไหมจ๊ะว่าโครงสร้างภายในของโลกแบ่งเป็นกี่ส่วนเอ่ย
รู้ครับ รู้ ภายในโลกแบ่งออกเป็น3ส่วนใช่ไหมครับ
แล้วรู้อีกไหมจ๊ะว่าโครงสร้างภายในของโลกแบ่งย่อยออกไปอีก
รู้สิครับ 1. ลิโทสเฟียร์ คือส่วนชั้นนอกของโลก ประกอบด้วย เปลือกโลกและแมนเทิล ชั้นบนสุดดังนี้ครับ 1. เปลือกทวีป ส่วนใหญ่เป็นหินแกรนิต มีความหนาเฉลี่ย 35 กิโลเมตร ความหนาแน่น 2.7 กรัม 2. เปลือกสมุทร ความหนาเฉลี่ย 5 กิโลเมตร ความหนาแน่น 3 กรัม มากกว่าเปลือกทวีปอีกนะครับ 2. แอสธีโนสเฟียร์ เป็นแมนเทิลชั้นบนสุด ซึ่งอยู่ใต้ลิโทสเฟียร์ ลงมาจนถึงระดับ 700 กิโลเมตร เป็นวัสดุเนื้ออ่อน อุณหภูมิประมาณ 600 จนถึง 1,000 องศาเซลเซียส 3. เมโทสเฟียร์ เป็นแมนเทิลชั้นล่าง ซึ่งอยู่ลึกลงไปจนถึงระดับ 2,900 กิโลเมตร มีสถานะเป็นของแข็ง อุณหภูมิประมาณ 1,000 ถึง 3,500 องศาเซลเซียส มีความหนาแน่นประมาณ 5.5 กรัมต่อเซนติเมตร 4. แกนชั้นนอก อยู่ลึกลงไปถึงระดับ 5,150 กิโลเมตร เคลื่อนตัวด้วยกลไกพาความร้อน ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก โลกมีความหนา 10 กรัม และ 5. แกนชั้นใน เป็นเหล็กและนิกเกิล ในสถานะของแข็งซึ่งมีอุณหภูมิสูงถึง 5,000 องศาเซลเซียส ความหนาแน่น 12 กรัม จุดศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ระดับลึก 6,370 กิโลเมตร
ใช่แล้วจ้ะ และโลกของเรายังมีอีกหลายๆทวีป เวิลด์รู้ไหมจ๊ะว่าทวีปมีอะไรบ้าง
รู้ครับ โลกมี7ทวีป ขอเรียงจากทวีปใหญ่มาเล็กนะครับ ทวีปอเมริกาใต้ ทวีปยุโรป ทวีปออสเตรเลีย ทวีปเอเชีย ทวีปแอนตาร์กติก ทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปแอฟริกาครับ
เก่งมากเลยจ้ะเด็กๆ แต่เรื่องกายภาพของโลกยังมีอีกมากมายนะ เช่น ดิน ฟ้า อากาศ นี่ก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เบื้องต้นเท่านั้นนะจ๊ะ หากมีโอกาสหน้าฉันจะมาเล่าให้ฟังใหม่ วันนี้ฉันต้องไปแล้วแหละ
ลาก่อนสวัสดีครับ
<laughs>